บางคนบอกว่าเวลาทำความดีทั้งหลายเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะความดีที่ทำกับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือเคยไปถวาย ผ้ากฐินนะคะ ในที่ใดก็แล้วแต่ทำความดีความงามไว้ เวลาถ้าตายแล้วมีมรณานุสติเนี่ย ให้คิดถึงความงามของสิ่งที่ทำพวกนั้นเนี่ย มันก็ได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกัน หรือไปในสู่ภพภูมิที่ดีเหมือนกัน
เชิญพรตัวนั้นน่ะจะมีได้จะน้อยมาก เพราะจิตดวงสุดท้ายที่มันจะมีกำลังมากที่สุดเนี่ยระหว่างกรรมดีกับกรรมไม่ดีมันจะเข้ามา ช่วงชิงใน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 วาระจิตสุดท้าย
สู้กัน ไอ้ตอนที่ไปทุบตีหมาแมวอะไรมันก็จะมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
นั่นแหละแต่ว่าจิตดวงนั้นเฮ้ยเราเคยทำความชั่วตรงนี้ไว้นะเคยไปทุบหัวแมวเคยทุบหัวปลาเราเคยไปทำชั่วร้ายทั้งหลาย
ค่ะ
มันมาปรากฏขึ้นในวาระตรงนั้นตายไปก็มีอบายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า คือจิตที่มันเป็นห่วงเป็นห่วงในห้วงแห่ง ทุกทุกขสงสาร
อือฮึ
อยู่มันมีอยู่มันก็ไปจุดนั้นนั่นคำว่าสุคติโลกสวรรค์ก็หมายว่าสุคติเมื่อคนเดินทางไปกราบพระพุทธเจ้ากลับมาแล้วนะเปลี่ยนชีวิตได้
คือเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงเวลาที่ดวงจิตจะไปเนี่ย มันจะมี บาปหนักกับบุญใหญ่มาสู้กัน
สู้กันตรงนี้แหละว่ากำลังจิตดวงใดที่สำคัญที่สุด
กำลังที่จะยึด ตรงไหนที่เราดื่มด่ำที่สุดและผูกอยู่ในใจเรามากที่สุด
เจริญพร อันนั้นในในในวาระสุดท้ายจึงอยากเชิญชวนคนไปอินเดีย
ถ้า ถ้าอารมณ์ที่เรารู้สึกศรัทธาน้ำตาไหลเมื่อนั่งใต้ต้นโพ ที่ตรัสรู้ มันฝังอยู่ในจิตในใจของเราจริงๆมันก็คือดวงจิตดวงสุดท้ายที่จะยึดมั่นได้
นั่นแหละสำคัญที่สุดว่านึกถึงสถานที่ตรงนั้นมันเกิดสติในพระพุทธเจ้า
ค่ะ
เกิดธรรมานุสติคือสติในธรรมะก็คือความจริงอันประเสริฐ
ค่ะ
หมายความว่า ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราเคย ทำคุณงามความดีคือให้ประโยชน์แก่สังคม ให้ความดีแก่ลูกแก่หลานอะไรบ้างถ้านึกถึงความดีเสร็จแล้ว ก็เป็นธรรมะแล้วก็ไปสุคติได้
ค่ะ
สังฆานุสติก็คือการระลึกนึกถึงในสังฆะก็คือประโยชน์ที่เราให้แก่สังคม
ค่ะ
เบื้องต้นก็คือมีพระสงฆ์สามเณร
ธรรมาสังฆา
คุณพ่อคุณแม่ สติสามตัวนี้สำคัญมากพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ และศีลานุสติก็หมายความว่าเรามีความตั้งมั่นในกรอบของชีวิตที่ผ่านมารักษาศีลอาจจะด่างบ้างพร้อยบ้างแต่เมื่อเทียบเคียงไปแล้วน้ำหนักของงามความดี
มั่นใจว่าเราไม่เลว
มั่นใจว่าเรามีความดีที่เพียงพอในการที่ยกตัวเองขึ้นสู่ระดับที่สูงได้
มั่นใจว่าไม่เลวพอที่จะเกาะความดีที่ทำไว้อะขึ้นไปสู่สิ่งที่สูงได้
ใช่นั่นว่าสุคติหนึ่งสองโลกหมายความว่ากลับมาแล้วเนี่ยทำให้โลกมันน่าอยู่ขึ้น
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนชีวิตของเราได้เนี่ยเราก็เปลี่ยนที่ตัวเราก่อนพอเปลี่ยนจากตัวเราก็ขยายเข้าไปสู่สังคมวงกว้าง โลกมันก็น่าอยู่
ค่ะ
โลกในครอบครัวบริษัทบริวารลูกหลาน และสวรรค์ก็คือเราไปอยู่ที่ใดเนี่ยเมื่อใจของเราเป็นสุข ความสุขก็ตามใจของเราไป เพราะว่าสุขมันไม่ได้เกิดขึ้น ที่วัตถุอย่างเดียว พระพุทธเจ้าสอนว่าพระองค์ละทิ้งจากความเป็นราชกุมาร สละ พระชายาลูกน้อยสละความเป็นราชโอรสที่จะสืบบัลลังก์สู่ความเป็นกษัตริย์จอมจักรพรรดิแทนพ่อเนี่ยมีอยู่ แต่พระเจ้ามองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงวัตถุที่หล่อเลี้ยงกายใจให้ดำรงชีวิตได้เท่านั้นแต่ไม่สามารถที่ส่งให้เราเนี่ย ไปถึงนิพพานได้ พระองค์จึงละทิ้งทั้งหมดเพื่อขอสิ่งเดียวคือนิพพานสมบัติ พอพระองค์ได้นิพพานสมบัติเสร็จแล้วพระองค์ก็สมบัติตรงนี้คืนให้พ่อคืนให้แม่คืนให้พระชายาคืนให้ลูกคืนให้คนทั้งโลกได้
เป็นอริยะ
เป็นอริยทรัพย์ข้อคิดนี้ก็คือวันที่พระองค์นึกถึงวันที่ พระนางพิมพา ส่งราหุลน้อยจะไปขอสมบัติจากพ่อว่าลูกเอ้ย
วันที่ท่านวันที่ท่านเสด็จกลับวังมาโปรดพระบิดา
ใช่ใช่ บอกลูกน้อยว่าลูกเอ้ย
พ่อมาแล้ว <laughs>
พระพระที่นั่งอยู่บนธรรมะนะลูกนะคือพ่อของเจ้า
ไปขอเลย
ตอนนี้พ่อของเจ้าก็บวชแล้ว เจ้าไปขอสมบัติจากพ่อนะเพื่ออยากให้ลูกเนี่ยเป็นกษัตริย์ แต่พอไปถึงราหุลเนี่ยเห็นความงดงามของผ้ากสาวพัสของพ่อ ได้อยู่ได้อยู่ใกล้พระวรกายของพ่อมัน
เปล่งเหลือง
คือเด็กอ่ะ มันก็อุ่นใจใช่ไหม
งาม ค่ะ
คนไม่เคยเห็นพ่อเจ็ดปีแล้วห่างไกลกันแล้ววันหนึ่งมาใกล้กายกันใกล้ใจกันมันก็เกิดความอบอุ่น
คือบารมีเนี่ยของพระพุทธเจ้าต้องเรียกว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
<laughs> ใช่ค่ะ
ทีนี้พระพุทธองค์ก็ทรงดำริว่าเราจะให้วัตถุสมบัติคือตำแหน่งกษัตริย์
ก็แค่นั้นแหละ
แก่ลูกชายหรือเราจะให้อริยทรัพย์ซึ่งเป็นสมบัติที่ประเสริฐที่สุดแก่ลูกชาย
ค่ะ
พระเจ้าบอกเราจะให้อริยทรัพย์ ซึ่งเป็นสมบัติไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว ก็เลยให้การบวชแก่ลูกเป็นสามเณรรูปแรกในพุทธศาสนา นั่นคือการให้ให้สมบัติแก่ลูกลูกชาย
ค่ะ
นั้นคนที่เดินทางไปที่อินเดียสิ่งหนึ่งที่จะได้สุดคือได้สัจธรรม ความจริงของชีวิตแล้วกลับมาสามารถที่จะเปลี่ยน
สัจธรรม
การดำรงชีวิตของตัวเองเนี่ยไปในทิศทางที่ดีก็คือสุคติโลกสวรรค์สามารถที่จะสร้างสวรรค์ ที่เราไม่สามารถเห็นสวรรค์ด้วยตาเนื้อ ก็สามารถที่สร้างสวรรค์ด้วยตาเนื้อของเราได้ก็คือ ทำยังไงก็ตามให้ตัวเรามีความสุขให้คนรอบข้างมีความสุข เมื่อสร้างความสุขได้นั่นแหละคือสวรรค์อยู่กับตัวเราแล้วที่เรามีคำว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ
ค่ะ